เอา ยายจะต้มปลาเด้อ ต้มปลาช่อน เดี๋ยวใส่เคี่ยงก่อน นี่ เดี๋ยวสิบอกกับแม่เคี่ยงติดพริกก่อน พริกขั่วแล้วเด้อ พริกแห้งขั่วเด้อนี่เด้อ บ่ต้องตำยากเลย นี่ขั่วแล้วเรียบร้อย ใส่ต้มปลาช่อน ใส่ต้มปลาช่อน อันนี้ใส่ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ลงไป ใส่ขอกระเทียมแน่บัดนี้ นี่กระเทียมลงไป เอากระเทียมลง เดี๋ยวใส่เกลือก่อน ใส่เกลือลง ใส่น้ำปลา เรียบร้อย ใส่ผงชูรสไปพร้อม ใส่เยอะอร่อยเยอะ เอา ยายขอค้างนะ ขอค้างหม้อบัดนี้ เอาตั้งหม้อไว้บัดนี้ ให้หม้อฟดก็ปลาใส่ ปิดไว้ เรียบร้อย ยายเปิดเบิ่งหม้อมันก็ดู อุ้ย ฟดวงๆ แล้ว ยายจะเอาปลาใส่เด้อบัดนี้เด้อ ปลาใส่ลงไป ยายขอปิดไว้ก่อน เอาปิดไว้มันสุกก่อน เดี๋ยวค่อยใส่หอม เดี๋ยวค่อยใส่มะขามเปียกจักหน่อย ค่อยใส่มะขามเปียก ให้ปลาสุกจักหน่อยก่อน หอมตบท้าย ยายใส่มะขามเปียกเด้อนี่เด้อ ต้มปลาต้องใส่มะขามเปียกลงไป มันยังบ่ทันชิมดอก มันสุกก่อน ยายเปิดเบิ่งก่อนเด้อ มันสุกแล้วบ่ ต้มปลา อุ้ย สุกแล้ว บ่อยู่กับไฟตอนนี้แล้ว ยายขอชิมก่อนเด้อ มันจืด มันจาง ส้มพอดี แต่ว่าจืด ขอเกลือ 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 เนี่ยจืดอยู่ พอเกลือใส่หลายมันเค็ม เกลือมื้อนี้ ขอน้ำปลา ขอผงนัวอีกจักหน่อย ตบท้ายด้วยใบหอมเด้อ เด้อ ยายสิ นี่เลย ธรรมชาติเลย แบบพื้นบ้านบ้านเลย เดี๋ยวไม่ต้องซอยยาก อ้าว ปิดไว้ เดี๋ยวปรุงแล้ว เดี๋ยวเอามือดีๆ ก่อน ย่านมันลวก อ้าว ยายจะปรุงแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ต้มปลาสุกแล้วเรียบร้อย มากินข้าวนำกัน เดี๋ยว จะตอนเนื้อ